I don't wanna know, no, no, no who's taking you home, home, home.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไมครับ
ขาสั้นเดอะซีรีส์เดี๋ยวนะแย่งคำว่าไมครับผม
อะไร ทำไมอ่ะขอไม่ได้ไงฮะ
<laughs> มันก็สั้นละสินี่มันต้องไมครับขาสั้นเดอะซีรีส์
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
งั้นเทคสอง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
<laughs> ไมครับขาสั้นเดอะซีรีส์ครับผม
เย้ทีนี้ยาวยัง
โอเคฮะยาวขึ้นเยอะเลยนี่ไง
ยาวขึ้นเยอะใช่ไหม
มาวันนี้เราจะทำอะไร
วันนี้เราจะมาพาแกะเข้าเล้านะครับผม
พาแกะเข้าเรา
ใช่เราจะเปิดซ่องแกะครับ <laughs> ฟาร์มแกะ
<laughs> ต้องแกะก็มาฟาร์มแกะครับผมเอาให้ครบ16สีเลยนะ
ใช่ครบแบ่บ16สีเลยเพราะแอร์กิเป็นคนทำสีย้อม
ใช ใช่ครับผมจะย้อมสีเองเรื่องย้อมย้อมนี่ขอให้บอก
ใช่ หนึ่งยอม
ย้อมของปลอมมาเยอะเออยอมเลยฮะ
ใช่ป่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ พึ่งไง
ผึ้ งน้อยกอยไกลมันต่อยป่ะ
ไม่ฮะไม่น่าจะต่อยหรอก
ตีมาดิตีมาดิตีมาดิ
ไม่เอาเดี๋ยวมันตายหัวใจส่งดวงครึ่งเอง
ทำเป็นรักสัตว์โถ คนดีเหลือเกิน
เนี่ยไอคนเนี้ยเขาแบบยุยงให้ทำร้ายสัตว์
ดีเพราะทีตีผมนี่ตีเอาตีเอาเดี๋ยวบอกให้ตีสัตว์หนึ่งทีเขาไม่ตี
<laughs>
นี่ไง
นี่ไงตีก็ตีไม่ได้ดูดิ
อย่างน้อยก็ได้ความเคารพละอย่างน้อยแอร์กิก็ไม่มองเราเป็นสัตว์ไง
<laughs> ไม่เดี๋ยวผมจะรอเผลอรอเขาถอดชุดเกราะก่อน
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นบั๊กอ่ะอ้าวบั๊กไปไหนแล้ว
ไหนบั๊ก
เฮ้ยผมเห็นบั๊กอยู่ในบ้านหลังนี้ตัวเดียวเลย
ไหนฮูฮี
ฮู้ฮี่ไปแล้วหายไปแล้ว
นี่ไงฮูฮี
ไหนเอ้ามาอยู่เลยข้างนอกนี่เล่า
ใช่ไหม นี่ไง เดี๋ยวผมจะแอบเปิดประตูทิ้งไว้อีก
กลับเข้ามานี่ไง
<laughs>
แอกิ
ไหนไหนบั๊กผม
ผม
อยู่บนหลังคาหรือเปล่า
ปักผมเห็นนะผมเห็นนะแวบๆอะ
ปะเราจะไปหาแกะที่ไหนกัน
เราจะเขาเรียกว่าล่องเรือล่องน้ำไปทางนู้นเลย
ล่องเรือมีเรือหรือยังตอนนี้แค่ตรงนี้โต๊ะครับวางแม่ม
วางเลยโอ้โหเต็มไปหมดอะโต๊ะคราฟอะโต๊ะคราฟเราเยอะมาก
นี่เออเอาแบบ ทุกที่ทุกเวลา
ที่ทุกเวลาถ้ามีปาปริก้า
<laughs> ได้ค่าโฆษณาไหมเดี๋ยวมันไม่ใช่ปาปริก้าอะไรเงี้ย
มั่ว โคตรแย่ ใช่
อ่ะรับเรือไปนะ
ขอด้วย เฮ้ยโยนให้ผมถึงผมดิโธ่
ไม่ต้องเอานะเดี๋ยวผมพาไปเอง
ทำไมห่วงอะ
ไหนไปทางไหน
ห่วงเรือเหรอ
ห่วงเรือฮะ
แย่มากทำไมเป็นคนแบบนี้
เป็นคนอย่างนี้แหละ
โคตรแย่
ไอ้ยงูพี่กันงูเห่า
โดนข้าม ไหนงูเห่า
โอ้พี่กันแบบวิ่งแบบแทบจะเหยียบงูอยู่แล้ว
ว้าวว้าว
โอ้ยเอาอ่ะ
งูเห่าไงเห่าเห่าเห่าแข่งกับมันดิ
เดี๋ยวนี่คืองูเห่าอ่ะ
กัดมันว้าว
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว โคตรแย่ อย่าไปยุ่งกับมันครับมันตัวใหญ่มากเลยดูดิ
ใช่ฮะโอ้โหนี่มันอนาคอนดาแหละ
อนุรักษ์พันธุ์สัตว์
ตัวขนาดนี้มันเห็นมันผมเห็นงู
ใหญ่มาก ก็เวอร์ไปไหมอนาคอนดาเวอร์ไปไหม
เดี๋ยวก็อนาคอนด้ากับอนาคอนด้ามันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นปะ
เฮ้ยมันก็ใหญ่อยู่นะอนาคอนดาอันนี้เขาเรียกอะไร
ให้พี่กัน นำพาเลยฮะ
เขาเรียกงูเหลือม
งูเหลือมอ่ะ
มั้ง <laughs> ระวังระวังระวังมันขู่ฟอ
อุ้ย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  น่ากลัวว่ะ เฮ้ยพี่กันอีกตัวนึงอีกตัวนึง
ไหน
นี่ไงนี่ไง โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตัวคนใหญ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนเปลี่ยนมุมมองว่าแล้วทำไมขับเรือแปลกๆลืมปรับมุมมองโอ้โห
<laughs> งูตัวเบอเริ่มเลย โอ้โหนี่เขาเรียกว่าน่านน้ำอะไรเนี่ยฮะทำไมมีปลาบงปลาบูเต็มไปหมด
แล้วแบบ ปลาบูหน้าน้ำอเมซอนมีปลาบู
<laughs>
แอกิคอเคสหรือเปล่าครับ ทำไมมีความคอดึกดัก
ทำไมอ่ะ <laughs>
คอเป็นไรครับ
ไม่
ทำไมคอดึกดักวะ
<laughs> ไม่รู้จะไปสนใจ
เนี่ ย โคตรฮาตกหมอนมาเหรอ
ไม่ <laughs> ใช่ฮะนอนตกหมอน
นี่ไง
พอดีแบบเตียงสูงมากไหน
แกะอยู่นี่ นี่เห็นไหมไอ้หน้าดำอ่ะเห็นปะ
นี่เหรอ ไหนวะ
น่าแกะหน้าดำน่ะเนี่ยคอยึกยักเลยล่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนผมมองตัวซ้ายนี่อยู่เนี่ยเดี๋ยวนะแล้วแบบไม่ได้เอาอะไรมาด้วยไง
แถวนี้ดูมืดมากเลยเนี่ย
มืดตื้อๆคือแบบลืมมันนี่ไง ลืมเอา
เฮ้ยระวัง skeleton
skeleton ไหน
ผมเห็นมันอยู่ ในป่าใหญ่นั่น
โอ้โหแสงนี้ลอดเข้ามาแบบเล็กน้อยอุ้ยเอาว่ะ
นี่เด้นี่เด้โอ้โหจิบจิบ
แต่เขารังแกว่ะ
อ้าวเฮ้ยศัตรูก็ต้องตีป่ะเพื่อน
คือแบบมันอยู่เฉยๆไง
เพื่อนจะให้ผมโดนฆ่าตายเหรอ
ใช่จะให้โดนฆ่าตายโอ้โหแกะคอยึกยัก
ใช่ น่ารักวะล่ะแกะหน้าดำ
อืมน่ารักมากมาเราเอาตัวไหนไปดีเราต้องมากี่รอบเนี่ยเอากี่ตัว
เรา ต้องมาหลายรอบมากเพราะเราจะเอาพันธุ์แปลกไปด้วยแล้วก็เอาพันธุ์แบบ
มาหลายรอบใช่ไหม
ตัวจริงไปเอาตัวจริงไปก่อน
เขาชื่อดอปเปอร์นะพันหน้าดำอุ้ยดันไม่ไปว่ะการเอาตัวนั้นไปใช่ไหม
นั่น ดันยากอ่ะต้อง
นี่อะผมได้แล้วอ้าวมันแย่งผมขึ้นเรือลำเดียวขึ้นสองตัว โอ้โหแล้วแบบ
อ๋อคุณพายเรือบกเหรอดุดันอ่ะ
ใช่อุ้ยอุ้ย
อุ้ยมีซอมบี้ผมได้ยินเสียงอู
อ้าวแกะตายตัวหนึ่ง
้ เอาทำไมอ่ะ
เอายังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายผมแค่
เป็นไรอ่ะ
จะตีให้มันลงจากเรือเท่านั้นแหละแล้วมันก็ ติดไฟ
มันมีความฉลาดนะครับคุณมันมีความฉลาด
มาเลยจ้าเอาติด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 พี่กันมาไปแล้วรอ
ดันดันดันเข้าไปนี่เรียบร้อยครับ
นี่ปะ
ไปดีกว่า
พาเข้าลาวาหน่อยดีไหมเนี่ย
ได้มาคนละตัวพาใครเข้าพาแกะเข้าเหรอทำไมต้อง
พา พาแกะเข้าลาวา
ทำร้ายสัตว์ขนาดนั้น
ใช่เป็นการทำไลฟ์
ผมบอกให้ตีผึ้งไม่ตีไงแต่แบบเขาจะฆ่าแกะโดยการเอาไปส่งลาวาโคตรพัง
เป็นการฆ่าสัตว์ทางอ้อมแล้วบอกเป็นอุบัติเหตุ อิ
โคตรแย่
ไหน
ไปไหนอะ
ทางนี้คือบ้านปะ
ทางนี้ดิทางขวาดิ
อ้าวไม่ใช่ทางนี้นะ
อะไรวะเขาเพิ่งตื่นเนี่ยเขางงอยู่
<laughs> ไงพี่กันนำแล้วกัน
เห็นป่ะ เห็นนู่นป่ะ
อ๋อบ้านอยู่นู่น
เห็นฮอกวอตส์เราป่ะฮอกวอตส์เราอยู่นั่น
งั้น ถ้าเกิดไม่บอกนี่ผมคงแบบล่องแม่น้ำหายไปแล้ว
ไปนู่นอะไปนู่น
เออหายไปเลย
หลงไปเลยอะไรอย่างงี้
กลับบ้านไม่ถูก
อยากขับเรือว้า
ไหน อุ้ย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 โอ้โห
งูกัด งูกัดอุ้ยผมตกน้ำเลย
โคตรงูเอ้ยอย่าเบียดผมโอ้ย
ผมตกใจผมตกใจผมตกน้ำ
โอ้โหหน้า งูหน้าจ่อเนี่ยเดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดเลือด
เดี๋ยวแกะตาย
แกตาย ทำไมแกตายอะ
อะไรวะ โดนงูแดก
ใช่เหรองูยังไม่ทันกัดเลยไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่รู้ นี่ได้รีดมาแล้วสองอัน
เย้ลีดมาแล้วไหนขอดูลีดหน่อย
อย่าไปหาอยู่ไหน
อยู่บ้านครับ
มาเราเข้าบ้านนอนกัน
ไป
นี่รับไป
ไหน
อยู่ตรงปลายเตียงครับผม
ขอบคุณครับนอนครับแต่แด ฝนยังไม่หยุดตกเลยเฮ้ยหยุดแล้ว
ไม่เป็นไรฮะแต่เรา นี่คือเอาแกะไปใส่แล้วใช่ไหมหรือยังไง
ยังไม่ได้ใส่ครับยังค้างอยู่บนเรือข้างบ้านครับ
เดี๋ยวผมหยิบข้าวอันนึงก็เผื่อไว้ล่อ
แกะจะตายเปล่าเพื่อน
ทำไมอ่ะ
ผมจะฟันโดนแกะไง
เอามือเปล่าดิมือเปล่ามือเปล่า นี่ไงแกะหมกกูขึ้นเลย
แกะบินเลย
<laughs>
กูได้ยืนขึ้นเลยครับ
แล้วเรือผมอยู่ไหนวะเนี่ย
มาเร็วน้องแกะเร็ว
โอเคเจอเรือแล้ว
แกะหายแกะไปไหนแล้วทำไมแกะมันพยศอย่างนี้
ดื้อ
ได้ยินเสียงมันแต่มันหายไป
แกะมีความ พยศขั้นสุด
เรียกแกะเร็วแม่
แม่
โอ้โห อันนี้แบบรุนแรงมาก
แม่
แกะแอกิแบบ
<laughs> บ้าไปแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วต้องเป็นยังไงครับ
ก็เป็นแบบไหนนะไม่รู้จะหลอกให้ผมทำละสิ
บอก ไม่ทำแล้ว <laughs> ทำได้ครั้งเดียว
เออผมจะทำครั้งเดียวไม่ทำต่อแล้ว
ใช่ เป็นไรครับน้องสามารถรีกลับไปดูได้นะครับว่าพี่แอกิ
<laughs>
ร้องแกะยังไง
คนแย่แม่
คือปกติเขาจะแบบว่าเขาก็จะทำเสียงอะไรแปลกๆมานานๆทีครั้งหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดแบบทำในคลิปนี่แบบเราจะย้อนดูกี่ทีก็ได้ครับซึ่ง
<laughs>
พี่แอกิเขาทำได้ตลกมากจริง
เอ้าปกติพี่กันก็ทำก็ตลกดีอะไร
มันจะฮา
เออตลกอยู่แล้ว
จริงนะครับ นี่แหละเราก็เลยสามารถจะดูย้อนกลับไปได้นะน้องๆก็กลับไปครับ
อะไรวะคนยุยงยุยงให้น้องกลับไปดู
มาร่วมทำ เสียงแอกิเสียงแปลกแอกิกันนะครับผม
<laughs> โคตรแย่ โอ้ยทำไมไม่บอกให้น้องทำเสียงแบบพี่กัน พี่กันก็ทำเสียงแกะเมื่อกี้
เฮ้ยพี่กันเขาทำบ่อยแล้ว
เฮ้ย
เออ
ก็ฟังอีกไงกลับไปฟังอีกรอบว้าวไอ้งูตัวนี้ไงไอ้งูโอ้โหงูกัดงูกัดอยา
เอาว่าเปลี่ยนเรื่องแล้วว่ะเฮ้ย
อยาโอ้โห
ไหนไหนโดนอะไร
เอ้ยงูสองตัวงูไม่งูสามตัวโอ้โหมีงูอีกตัวนึงอยาเบียดอยาเบียด
เฮ้ย เอ้าแล้วเรือนี่ใครขับมานี่มันบิงกาเดียมหรือบิโอซ่าผมไม่เห็นอะไรเลย
เรือ นี่มันเรือ
นี่มันเรือล่องหนแห่งอัสคาบัน
เรือศักดิ์สิทธิ์
โคตรฮา
<laughs> อะไร
เรือล่องหนแห่งอัสคาบัน
ระวังนะฮะระวังจะโดน งูแดก
เฮ้ยผมเป็นแบบ พวกที่แบบถูกกับพวกสัตว์เลื้อยคลานแต่ไม่ใช่พวกเดียวกันนะกันไว้ก่อนเดี๋ยวแอกิด่า
อ่า เอาแล้วทำไมถูกอ่ะ เป็นสัตว์แบบ
เพราะว่าแบบว่า
ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหีม
เป็นคนด แบบรักสัตว์รักธรรมชาติไงครับคนสัตว์ก็เลยจะไม่กัดผม
จริงหรือเปล่า
นะ ไม่ต้องแบบโวยวายไอ้กูกัดอะไรอย่างเงี้ยไอ้หมี
จริงหรือเปล่า
จริงก็แบบเปลี่ยนหน้าที่กันบ้างไงแอ <laughs> กิโวยบ้าง <laughs>
<laughs> อ่ะทำไมงูไม่กัดล่ะมีตั้งสองสามตัว
อ้าวผมก็พายเรือมาเรื่อยๆผมไม่ได้หยุดไง
เอ้าก็มันติดอ่ะงูมันบังงูมัน
เอา
body block เฮ้ยงูกัดอีกแล้วโอ้ยมาทีนึงก็กัดทีนึง
อะไรวะ
อ่ะผมเห็นวิงการเดียมเหรอเรือวิงการเดียม
อะไรนะ เรือพิงกาเดียมสวนกันนี่น่ากลัวชิบเป่งนึกว่าผีหลอก
<laughs> โคตรน่ากลัวอ้าวแล้วทำไมแกะตรงนี้อ่ะ
เฮ้ยผมพามาแล้วนี่
ผมเห็นแกะเอาแกะวาร์ปได้
อ้าว แล้วแอร์กีมาอยู่เลยตรงนี้เนี่ย
อ่ะแล้วทำไมพี่กันอยู่ตรงนี้เนี่ย
อะไรวะโคตรมัว
<laughs> พี่กันวาร์ปได้พี่กันเป็น Enderman เป็นแบบ
ผมเป็นวิงการเดียมนะผม
<laughs>
สายโหด
กระถาเรือล่องหนว่ะ
พาแกะเข้าฮอกวอตส์ก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยแหละเพื่อน
ใช่ นี่มันฮอกวอตส์ไงก็มีเวทมนต์ไงเออแบบ
ต้องไปที่ ท่าเรือ 9/18 หาร
ก็เป็น
34
เดี๋ยว มีการหาร38หาร34แล้วแบบหารยังไงวะ
เขามีไอ้นี่ไงเขามีอะไรนะเขามีท่ารถไฟอะไรนะ9 เศษ3ส่วน4ไงแต่เราแบบ
เขา อ๋ อ34หาร38เลยเอ้ย38หาร34
<laughs> มันต้องมีตัวเลขก่อนดิ
อะไรสักอย่างเออคืออันนั้นเขาเป็นรถไฟไงอันนี้แบบเป็นเรือ
9 อันนี้เป็นท่าเรือ
ไม่มีท่าเรือด้วยไงเป็นแบบ
ที่ 3 ที่ 3
คือเป็นเรือ
เศษ18หารส่วน14
แบบทำป้าย
ช่างแม่ง
ไว้ก็ได้ทำป้ายท่าเรือว่าสายนี้คือ38หาร34 <laughs> โอ้ยโอ้ยงูกัดอีกแล้ว
<laughs> สามรอบ สามรอบนี่ไม่มีความเหมือนกันอะอะไรวะ
<laughs>
ท่าเรือ3หาร18ส่วน 14
ลอง เอาไปตั้งชื่อคลิปนะ
<laughs> โคตรพัง ชื่อเรือ8รอบก็ไม่เหมือนกันอะ ที่ท่าเรือ
<laughs> มันจะ
เฮ้ยซอมบี้มันจะฟ้าผ่าผมไหมไม่ครับผมไม่มีทางทำอะไรผมได้หรอกแม้แต่งูก็ตามฮะ
ทำไมกูไม่ทำอะไรได้ไงอ่ะ
ผม <coughs> เรียนรู้จากการดิฟเรือมาแล้วนะฮะจากหนังเรื่องโตเกียวดิฟ
<laughs> มีด้วยเหรอหนังเรื่องนี้
ไอ้นี่ไงฟาสไงฟาสโตเกียวดิฟ
อ๋อฟ้าโตเกียวดิฟฟังเป็นตกเกียร์ดิฟ
โตเกียว what the fuck ไทยนะบางทีอ่ะบางทีเราก็ไทยไปนะ
<laughs> ตบเกียร์ดิฟ
อนุรักษ์วัฒนธรรมโตเกียวดิฟหนังเรื่องใหม่ไหม
ชื่อนี่ใช้ได้อยู่นะ
ตบเกียร์ดิฟวิ่งทะลุฟัดคือแบบคล้ายๆกับแบบ
เออ คล้ายๆโตเกียวดิฟแต่ไม่ใช่อันนี้คือตบเกียร์ไง
ก๊อปไง ก๊อปมาก๊อปโตเกียวดิฟมาตบเกียวดิฟ
แต่ความหมายไม่เหมือนกันไงอันนั้นคือเขาเอาชื่อแบบชื่อสถานที่ไงอันนี้แบบตบเกียร์ไงแบบมาเป็นภาพเลยแล้วก็ดิฟ
เป็น อันนี้มาแบบ
ก็แบบ
เป็นหนังแบบหนังก๊อปอะไรเงี้ย
<laughs> เอ้ยไม่ก๊อปแค่สำเนียงคล้าย
มาเจ้าแกะข้าจะตั้งชื่อให้แกว่า
ๆต้องตั้งชื่อว่าแฮร์รี่รอนเฮอร์ไมโอนี่
ใช่
<laughs> เพราะว่านี่คือโรงเรียนฮอกวอตส์
นี่คือแกะฮอกวอตส์
ใช
นะครับ
่
ไอ้หน้าดำนี่ควรจะเป็นอะไรดีเป็น
ไอ้หน้าดำนี่ต้องเป็นแบบ
วอเดอมอร์
<laughs>
แกะที่ไม่เคยเอ่ยชื่อ
นี่ฮะได้เวลาเพาะพันธุ์เจ้าแกะ
ลองดิลองดิ
กินเยอะๆฮะ
เอื้อลูกวอเดอมอร์
อะไรล่ะ
ว้าว ลูกวอเดอมอร์
<laughs> อะไรวะ อะไรวะลูกมันเดอมอ
นี่ไงนี่ชื่อพันธุ์วอเดอมอร์
อะไรวะ
เอ้าแฮร์รี่ไง ตัวร้ายไง
ก็ไม่อะไรคือพันธุ์มันเดอมอ
เอาก็นี่ไง
อ๋อสายพันธุ์อ่ะนะ
โอ
เอออะไรวะงง้ไปนอนดีกว่าพูดสื่อ
ไอ้กี่แม่งนอนน้อยใช่ไหมไป ผมขอโทษ
พักผ่อนไม่พอ
ผมจะไม่เล่นอะไรอีกแล้วอยู่เฉยๆนิ่งๆ
เล่นได้เล่นเล่นแหละ
ไอ้กี่ไม่รับให้วันเนี้ยไอ้กี่แบบอะไรอ่ะ
ไม่กำลังงงแบบงงคำว่าพันธุ์มันเดอมอแบบอะไรวะพันธุ์มันเดอมอ ไหนพี่กันอยู่ไหนเนี่ย
นอนอยู่นี่ไง
ทำไมมองไม่เห็นล่องหนอยู่ไหนเนี่ยตรงนี้ปะ
อย่านอนเตียงเดียวกับผมนู่นเตียงนู้นมี นั่นไง ทำร้ายผู้พี่ผมอีก โคตร
<laughs>
ใจร้ายเลย
เอ้าฮี่เลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วอะ
ก็แอร์กี่ทำร้ายมันเมื่อกี้
อะไรผมแค่ป๊อปป๊อปเฉยๆ
เสียใจอะ ว่าไงฮูฮี
<laughs> อะไรวะ
นะฮูฮีโวยวาย
มาเราไปเพาะพันธุ์แกะกัน
เสียงต้องแบบ คือเสียงฮูฮีจะต้องแบบจะต้องเป็นเสียงที่แบบเหมาะกับตัวไงเหมาะกับชื่อ
เหมาะกับชื่อ
ชื่อก็ เสียงก็เลยต้องแบบ บ้ามันจะเป็นไรผม <laughs> โคตรพีค
โคตรแย่เสียงโคตรสูง
โคตรพีค
เอ้ยอย่าออกมาแกะ โคตรพีคมาเดี๋ยวเรามาย้อมสีแกะกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวนะตอนนี้เราต้องการสี อะไรดี
สีเขียวครับ
ต้องการสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีเขียวเขากระบองเพชรเดี๋ยวเอาแม่สีก่อนแม่สีทั้งหลาย
ใช่ สีแดงสีแดงก็ดอกไม้สีแดงสีเหลืองก็ดอกไม้สีเหลือง
ใช่แล้วสีฟ้าก็ ลาพิสลาซลี่
สีน้ำตาลเราต้องไปหาโกโก้ I love it the go go รู้จักปะเพลงเนี้ย
โกโก้ หรือเคยได้ยินเคยฟังอยู่เอ้ยเราไม่มีดอกไม้เลยเหรอ
แต่โกโก้ของเราคือโกโก้นะครับไม่ใช่โกโก้แบบนั้นนะครับ
อะโกโก้
อะโกโก้ what
เอ้ยเราไม่มีดอกไม้เลยพี่กันเราต้องไปเก็บดอกไม้กันแล้ว
นี่ชวนกันไปเก็บดอกไม้โคตรฟุ้งฟิ้งไปจากนี้
เก็บดอกไม้กันที่ริมทางกันเถอะพี่กัน
ไปเก็บดอกไม้กันเถอะ
เออ
ดอกไม้ริมทางพวกเราก็ชอบเด็ดกันอยู่แล้วนะ
<laughs>
<laughs> ดูเป็นคนแย่
โอ้โหดูแบบเป็นคนแบบเลือกได้
มีเด็กบอกว่าเอ้ยพี่ทำไมไม่ยอมไปถ่ายคลิปกินบาร์บีคิวบาร์บีคอนสักที
อ๋อ
คือแบบเรายังไม่ได้ไปกินกันไง
คือแบบพี่กันเขาอยู่เพชรบูรณ์ไงแล้วแถวนู้นก็ไม่มีใช่ไหมไม่มีร้านจะไปกิน่แถวนู้นก็ไม่ใช่อะไร
ใช่ ใช
ใช่เรื่องเท่าไหร่
แล้วคือแบบแถวนี้ไม่มีร้านก็ยังว่าอยู่แต่หมายถึงว่า ถ้าที่นี่มีร้านแล้วจะได้แดกเหรอ <laughs> ก็ไม่ได้แดกอยู่ดี
คือแบบใครจะไป
เพราะ ไอ้กี่กรุงเทพไหมครับ
ใช่ฮะเราอยู่กันไกลมาก
นะ เราจะเล่นแบบทีมนักพากย์อารยากันไหมทีมนักพากย์อารยา
ทีมนักพากย์อะไรอย่าง <laughs> เฮ้ยแกะตัว้นี้
โอ ดอกไม้นี่มันช่างสวยเหลือเกิน
โคตรเลย
เหมือนมา
ได้อยู่ได้อยู่คือมันต้องแบบมาเล่นใหญ่
เล่นใหญ่เล่นใหญ่มากโอ้ดอกไม้แดงนี้ฉันควรจะเก็บไปกี่อันดีแอกิ
<laughs> โคตรแบบไปต่อไม่ถูก
กดทีมนักพากย์อารยา
โคตรแบบ อารยามากคือแบบไม่เข้าใจทำไมเขาไม่พูดกันปกตินะแบบ เล่นใหญ่มาก
ไหนขอแบบทีมพากย์อารยาสักประโยค
ตัว โอ้ดูฝูงแกะนี่สิ
อันนี้มาแบบผิวเข้มใช่ไหม
<laughs>
ดูฝูงแกะนี่สิ
ฝูงแกะนี่มันอะไรกัน นี่มันแกะนี่นะทำไมมาหกตัวเอ๊ะไม่สิหรือว่ามีห้าตัวกันนะ
คือ
<laughs> อะไรวะพอเหอะ
ก็ด่า คือเหมือนเขาจะเล่นใหญ่ก็จริงนะแต่แบบบางทีมันก็ดูแบบไม่เต็มอารมณ์เท่าไหร่
ใช่บางทีแบบขัด
นี่มัน
feel
นี่มันไอ้นี่นี่หว่านี่มันวิจารณ์พลลิต
ใช่วิจารณ์อัดหน้านะเกมคนไทยวิจารณ์ได้ เอ้ย
นี่ไงเรียบร้อยแล้วผมหามาค่อนข้างจะ
นู่นพี่กันเอาไปย้อมเลย เดี๋ยวนะเราต้องเหลือตัวแม่สีไว้
ได้ครับผม
เนี่ยตัวสีขาวต้องเหลือไว้ตัวหนึ่ง ใครที่แบบสร้างเกมไทยนะอย่าลืมไปจ้างกันได้ซึมมาพากย์บอกเลยว่างานดี
งานดีมาก โคตรแย่
<laughs>
ทีนี้แบบเจอผีเจออะไรแบบสมมติเกมไทยเกมผีแบบเจอผี
กรีด
ไอ้โคตรแย่
<laughs> มาเดี๋ยวเราไปหาสีน้ำตาลกันดีกว่านะรู้สึกเป็นสีที่จะต้องหาจากต้นโกโก้เท่านั้น
จะต้องออกเรือไป ใช่ฉัน
ใช่
ต่อเรือด้วยหัวใจเตรียมพร้อมเดินทางไปรู้จัก
<laughs> เดี๋ยวเราด้วย
อ้าว
ทำไมพี่กันทำอย่างนี้
ขอโทษโทษครับผมไม่เคยทิ้งน้องไว้กลางทางขึ้นมาครับ
รอกันเลย ทิ้งไว้กลางทางไงนะหัวเป็นอะไรยึกยัก
ก็หัวเหมือนแอกินั่นแหละ เหมือนกันเลยยึกยัก
<laughs> ตอนนี้หัวผมนิ่งมาก โอ้ยดูสิตอนนี้เรากำลังนั่งเรือกันอยู่
คอเคล็ด โอ้ยดีมาก
<laughs>
โอ้ไม่นั่นมันงู
นี่มันงูนี่นาในท่ามกลางแสงแดดที่ส่องจ้าลงมานั้นกระผมได้นั่งเรืออยู่กับ ท่านคุณชายกันเนอริซึม
คุณชายด้วยวะ
เออคุณชาย
คุณชายแอกิเราควรไปทางไหน
ผมว่านะพี่ เราควรจะไปข้างหน้าลอดเข้ามาในถ้ำเลย
ข้างหน้างั้นหรอได้เลยไปกันเถอะ
ได้เลยเดี๋ยวผมจะลงจากเรือ
ควรจะพูดกันปกติดีกว่ามั้ง <laughs>
<laughs>
ไปเราจะไปหา Go Go
อ่ะโกโก้
Go Go ผมได้สำรวจมาเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะเริ่มกันนะครับว่าโกโก้อยู่ตรงนี้
เนี่ย เรียกว่าทำการบ้านมาดี
อุ้ยตรงนี้ก็มีแกะอุ้ยดู แกะดำ
อุ้ย แบ็คเขาชื่ออะไรอ่ะแบ็คเบสเมลเทน
มีแต่แกะแบบ
แกะภูเขานี่มันวัวหรือแกะเนี่ย
โคตรแย่
เดี๋ยว
แกะเจคอบ
นี่มันจาขอบ เจคอบ
เอ้าไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่าเหรอ
ไม่ใช่เป็นกระเป๋าถือเปล่า
ดีมากครับผม
แสงนี่มันอะไรกัน
ไปกันได้
ใช่ครับไปด้วยกันได้ไหนไหนอาโกโก้
ว่าแน่อยากไปอาโกโก้เหรอ
เออทำไมมืดขนาดนี้เนี่ย เราจะบวกกันใช่ไหมโดนฟ้าผ่าไอ้ creeper พี่กัน
อ้าว
เอาเหรอฮะ
ไหน creeper ไม่เจอนาน
จะเอาหรือเปล่านี่ตายละ
เฮ้ยนี่มันไม้อะไรเนี่ยมันไม้สีลุ้งเหรอเนี่ย
ไอ้ยพี่กันนี่มันโปเกมอนหรือเปล่าเนี่ยใบแบบดอกแบบนี้
ไหน เฮ้ยลาฟิเซีย
ใช่ไหม
ใช่
เราเอากลับไปได้ไหม นี่ไงเอากลับไปเลย ลาฟิเซีย
น่ากลัวมากครับแถวนี้
ไอ้ยพี่การนี่ต้นไม้อะไรเนี่ย
ไหนนั่นดิผม
ทำไมต้นไม้สีมันเป็นแบบสีลุงลุง
โคตรพูดย้อนสอนผมอะเสียใจว่ะ
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ฟังผมพูดอะ
<laughs> แย่งไงแย่งเพิ่งเห็นเมื่อกี้แบบกำลังแบบ
ไหนลองครับเป็นไม้แพลงนี้ผมอยากรู้ว่ามันเป็นสียังไง
ได้ครับ
โชว์หน่อยครับ
ผมให้เนื้อแกะ และปลาและริเวอร์แล้วก็ ดอกไม้นี่ อ่ะเสื้อเกาะไปด้วย
คือเห็นผมเป็นถังขยะใช่ไหมครับ
ดินปืนฮะ แล้วก็ขนแกะ
ดูดิ ผมมีค่าแค่ถังขยะ
นี่ไงพี่กันเขาช่องเหลือเฟือเลยนี่หว่าไหน
เสียใจ
ดูซิมีสีตกใส่ไหนผมอยากมากเลยว่า ถ้าเกิดขาเป็นประตูจะเป็นยังไง เดี๋ยว
เป็นไม้ห้องเรียนอนุบาลเพื่อนเพื่อนเพื่อนนี่ไง
มีตัวอะไรจะเดิน ฆ่ามัน ไงผมแบบเชื่อใจพี่กันไงว่าพี่กันต้องตีให้ก็เลยแบบ
แน่นอน
ก็เลยยืนเฉยๆเลย
ผมแบบเป็นพระเอกอยู่แล้วเพื่อน
นี่ประตูเป็นอย่างนี้ มันคือไม้โอที่เปื้อนสี
คือเหมือนกับแบบเหมือนเป็นแบบประตูโรงเรียนเด็กอนุบาลอะไรเงี้ยที่แบบเขาจะเอาแบบมาเขียนกำแพงกันเล่นแบบเด็กไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไหม มีความอาร์ตศิลปะเดี๋ยวผมอุตส่าห์ตัดแล้วขอตัดให้หมดเลยแล้วกัน ไปไฟ
โอ้ยแบบ legendary โอ้โอ้
เอ๊ะพี่กันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้
ไอ้ย creeper อย่านะ
ระวังด้วยนะครับมันดุดันมากเลยแถวนี้
เอานะไม่เอานะไม่อุ้ย
ไม่เพื่อน ดีไงโอ้โห
ไหน
ผมเราอ้อมมานี่หว่าเนี่ยเห็นปะ
โอ้นี่คือป่า
ต้นกงกัง
โอ้โหมืดมาก
มองสูงไหมครับโกโก้อยู่สูงมาก
มองแรงเฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้ว
แพทนี้
อย่าไปเพาะพันธุ์ผมมี3อันเดี๋ยวกับเราขายแค่สีดำนะฮะตอนนี้เพราะว่าพวกแม่พวก่นี้ได้ผสมเรียบร้อยแล้ว
เยอะมาก ใช กินแตงโมดีกว่าแตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมเดี๋ยวต้องเอาไปปลูกด้วยเนี่ยจริง
ใช่ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่โทนดำเนาะที่เรากำลังจะไปหาปลาหมึกนะครับ
ๆใช่ต้องไปหาโทนดำ
ใช่เราต้องไปหาปลาหมึกกันแล้วล่ะ
ของเพิ่มก่อน ไปพี่กันปลาหมึกมันอยู่แถวไหนฮะ
ไม่รู้เหมือนกันดิก็ต้องลองล่องน้ำไปดูครับ
ล่องน้ำล่องเรือ
ใช่ล่องเรือล่องน้ำล่องทะเล ปาดิดาดา
<laughs>
พาเธอไปดำน้ำดูปลาหมึกกัน
อะไรวะป่ะเราไปหาปลาหมึกดีกว่าสะพานนี่ลืมบอกไปเลยนะเราก็อุตส่าห์แบบเปิดตอนต้น part เราแบบต่อเติมอะไรนิดหน่อยไม่เยอะเท่าไหร่นะ
อ่ะผมโยนให้แล้วลูกพี่
ไหน เนี่ยเราต่อเติมหลังคาไปเป็นหลังคาใบซากุระนะฮะถ้าเกิดเดินผ่านก็จะเป็นเหมือนกับ
ไปอ่ะเข้าตัวผมละ
เดินท่ามกลางหลังคาซากุระ
แบบเดินท่ามกลางซากุระหวานแหววชื่นมื่น
เป็นสถานที่ที่โรแมนติกมาก
ใช่โรแมนติกมาก
ใช่ นะฮะเกิดได้เดินกับแฟนนี่บอกเลยว่าแบบ พีค
ฟุ้งฟิงอ่ะ
ฟุ้งฟิงสุด
เออ
<laughs> นะฮะมีปลาหมึกหรือเปล่าผมเห็นจากปลาบู
ไม่แน่ใจ เราต้องแบบว่ายไปเรื่อยๆพายไปเรื่อย
พายไปเรื่อย
ๆโอ้มามองวิวพระอาทิตย์ตกดินเฮ้ยนี่ไง
ไหน อุ้ยปลาหมึกเฮ้ยมีปลาหมึกตัวเล็กด้วย
นี่ไง 3-4ตัว ใช่น่ารักมาก มีต้องจับไป่ทำปลาหมึกย่างซีอิ๊ว
ใช บอกเลยว่าพี่กันอุ้ยตาบอดกินตีปลาหมึกแล้วปลาตาบอดมันพ่นหมึกใส่
ใช่ไหม
ไงพี่กันชอบอ่ะสิเมนูปลาหมึกย่างซีอิ๊วมีใค่รเคยกินมั่ง
ใช
พาไป
ใช่อร่อยมากครับ
พาไปกินแล้วแบบเขาติดใจอะไรเงี้ยแบบเอ้ยมีเมนูปลาหมึกย่างซีอิ๊วด้วยอะไรเงี้ยอุ้ยมืดตื้อๆมาเดี๋ยวผมวับกลับเลยกันกลับไปนอนกันเรือทิ้งไว้อย่างเงี้ยแหละ เป็นอนุสรณ์
อนุสรณ์แห่งความทรงจำ
ใช่ใครที่เดินทางมาเห็นเรือก็จะแบบงงว่านี่มันเรือใคร
ของสองเรา ได้แต่ฝากความคิดนะแต่ฝาก
ของฉันเอาไว้
เรือยอชต์ของฉันเอาไว้
เรือยอชต์เลยเหรอ
เพื่อวันไหนใครพายเรือผ่านมา
เรือ เรือใบก็พอ
<laughs> เอาให้หรูไง
ตัวไหนสีซ้ำตัวสีม่วงนี่ใช่ไหม
ถามผมใช่ไหม ใช่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
นี่ไง ไม่ฆ่าฆ่าอะไรล่ะถ้าเอาดำไปผสมกับขาวจะได้เทาเทาเข้ม
เอาเลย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 
เราต้องรอมันโตหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์ผสมพันธุ์
นี่ไงผสมพันธุ์มองหน้าแบบ มาผสมพันธุ์กันหน่อย
แอกิแม่งชวนแกะผสมพันธุ์ว่ะ
เออชวนแกะผสมพันธุ์มาสีเทาสีเทาเราต้องเอา กระดูกมีกันมีกระดูกไหม
ถ้าถามผมผมบอกแล้วเลยว่าผมมีทุกอย่าง
มาเลยฮะ
เอานี้เหรอ
ใช่เอาดำผสมกับ เทาเข้ม ปุ๊บแล้วก็เอาเทาไปผสมกับสีขาวอีกทีหนึ่งก็จะได้ light gray เป็นเทาอ่อนลง
ไลเกลงมาเลย เย็บ
นี่ปุ๊บ
อีกสีเดียวใช่ไหม
ใช่ฮะอีกสีเดียว เหมือนจะครบแล้วนะเรามาลองนับกันดีกว่ามา เริ่มจากสีแดงใช่ไหม
หนึ่ง ใช่
แดงหนึ่งฟ้าสอง
สามชมพูสี่น้ำตาล
ห้าเทาเข้มเทาอ่อนมีห้าเทาหกเทาอ่อนเจ็ดดำ
ห้าเทาหกดำ โอเค
แปดน้ำเงิน ใช่ไหมเก้าม่วง ม่วงแบบม่วงม่วงสุดอันนี้มาการเล็ต มาเจนต้าทุกอย่าง10ใช่ไหม
สิบเขียวอะไรเนี่ยเหลืองโอ้ย
เฮ้ย
เออนั่นแหละครบ
ครบเดี๋ยวใส่ข้อก็รู้เองว่าครบไม่ครบ
เออโอเคเราค่อยมาจัดคอกไหมหรือว่าใส่ไปเลยเหรอ
เดี๋ยวเรามาจัดข้ออีกทีหนึ่งแล้วกันตอนนอกๆนะครับเพ่ราะว่า
ใช
part นี้โคตรนาน
ยาวแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมา part หน้าก็จะแบบพึบพับเฮ้ยแกอยู่ในคอก Oh my god
ใช่ ใช่ แกะอยู่ในข้อครบเลยนะฮะ part หน้า
ใช่ โอเคครับผมสำหรับ
อ่า
part นี้ก็ไปหาแกะกันมาก็หวังว่าจะสนุกนะครับเห็นพี่เอกิตาย3รอบอะไรเงี้ยน่าจะสนุกอยู่นะครับ
<laughs> ทำไมวันนี้พี่กันจะไม่ตายนะสักหน่อยไหม
ใช่เฮ้ยอย่าทำผมเลย นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเอาไว้ไปดูผมตายในกระโดดตกเหวดีกว่านะครับผม
อ๋อ
อันนั้นผมตายประมาณ100 รอบได้นะครับ
อันนั้นคือแบบเป็นด่านใหม่ใช่ไหมด่านแบบ minimap แบบ
ใช่เป็น minimap นะครับเพราะฉะนั้นพวกเราจะลงกันแบบ2
แบบ มันกระโดด
cam เลยจะบอกขอ spoil ว่าพี่ไอกีเทพมากนะครับเทพจนแบบทำให้ผมดูแบบ
<laughs>
อย่าเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอ้ยต้องรอดูแล้วแหละว่าจะเป็นยังไงนะ
<laughs> โอเคครับผมถ้ายังไงก็อย่าลืมดูแล้วกันนะครับในโปรเจกต์นี้แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆด้วยนะไม่ว่าจะเป็นสร้างสวนสนุกหรือว่าไอซี่ใช่ไหม
เออ ใช
ไอซี่ของพี่แอกิอย่าลืมไปดูเกมอื่นๆของพวกเราด้วยนะครับเราตั้งใจทำทุกเกมจริงๆนะครับแล้วจะดันผมทำไมเนี่ย
่ <laughs>
แม่งโคตรดันนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในคลิปนี้ด้วยนะ
ดันไงดัน อ่าฮะ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย
หวัดดีเจ้าโว้ รักเราอย่าลืมดูคลิปทุกคลิปนะครับ
เย้